สวัสดีครับ ผมนายธนชัยนนท์อิน นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ อำเภอพนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับคุณแม่เชิญคุณแม่แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ แม่สมหวังพรมวงศ์ค่ะ อยู่หมู่หาตำบลพะเหลาค่ะ อำเภอพะนาค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญจ้า
คุณแม่ใส่พื้นที่เขาร่วมโครงการ จักไรครับ
ในพื้นที่เขาลองกัน
เป็นพื้นที่ ใส่แบบมาตรฐานสัดส่วนไหนครับ2 ต่อ 3นะครับ เป็นดินลวดบนทราย ครับแม่ความคาดหวังก่อนแม่เขาร่วมโครงการโคกหนองนาเนี่ยแม่ครับแม่คิดจังไดเนี่ยครับ
แม่ก็ อยากเห็น ความที่มันเปลี่ยนจากเดิมๆนะ
ครับ
คือแต่กี้ก็เฮ็ดเชิงเดียวเนาะ
ปลูกเขานี่บ่ครับ
ปลูกข้าว ก็คือแม่อยาก เห็นเพิ่นเฮ็ดได้เนี่ยคือมันมีหลากหลายก็เข้ามาโคกหนองนาหรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่น่ะ สู่ศาสตร์พระราชานะ
ครับ
เห็นเพิ่นก็คือจะเฮ็ดคือเพิ่นแต่ว่า มันบ่มีทุนนี่ล่ะได้เมื่อโอกาสเมื่อได้มีโอกาสเขาร่วมโครงการนำเพิ่นนั่น แม่ก็ คิดไว้หลายอยู่คาดหวังไว้หลายอยู่
ครับ บานความพึงพอใจที่ผู้รับเหมามาขุดให้แม่นี่10 คะแนนแม่จะให้จักคะแนนครับ
แม่ให้เต็มจ้ะ
โอ้ ทั้งหนองทั้งคลองสายไกลนะครับ
แม่นจ้ะ
โอ้
เพราะว่าสิ่งที่เฮาฝันเนาะสิ่งที่เฮาฝันมา ฝันว่าอยากเฮ็ดแต่บ่มีโอกาสที่ได้เฮ็ด
ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้ทุนเนาะ
แม่นครับ
ในเมื่อเพิ่นมาสนับสนุนเฮาแนวนี้เฮาก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดนะ
ครับ เดี๋ยวบานนี้แผนที่ว่างไว้ของแม่นี่แม่จะเฮ็ดหยังแหน่ในพื้นที่ที่ได้แม่ที่แม่มา รีโนเวทหรือว่ามาปรับพื้นที่เฮ็ดโคกหนองนาแม่จะเฮ็ดจังไดแหน่ครับ
จ้ะในส่วนโคกเนาะแม่ก็สิปลูกไม้ยืนต้นรอบข้างศาลนี่ก็แม่สิปลูก
ครับ
ไม้พืชผลล้มลุกนี่ล่ะไว้ถ้ากินหรือกินแบ่งพี่แบ่งน้องไว้เพื่ออนาคตของลูกหลานหรือไว้ถ้าขายเหลือกินถ้าก็ขาย
ครับ ครับ แม่ผ้ายางส้มสวนนะครับ
จ้า
พื้นที่ของแม่ปลูกอีหยังเนี่ยครับตอนนี้
อ๋อตอนนี้แม่ก็ลงกล้วยเนาะค่ะนี่ก็คือสตอจ้ะ
มีสตอพร้อมด้วยครับ
หมักสตอจ้าเด็กกับมะขามป้อมจ้ะนี่
โอ้
มะขามป้อมพึ่งสิลงหลักๆแม่สิลงเดี๋ยวนี้คือ กล้วย
เป็นกล้วยนะครับ
แล้วก็
เป็นหลัก
จ้าแล้วก็ ตะไคร้มะพร้าวที่แม่ลงในนี้นะ
ครับ
แล้วก็ต้นผักชะยา
ผักชะยาผักชะยาที่แม่ปลูกไว้ยังครับ
จ้า เพื่อเป็นอาหารของหอย
โอ้อาจารย์ไปเบิ่งหอยกันครับแม่
จ้า
เป็นเสร็จแล้วครับแม่
อันนี้ค่ะ อันนี้ นี่ค่ะอันนี้ไปนี่ไปนี่
มีป่ะครับแม่ผักชะยา
จ้านี่แหละผักชะยาแม่ก็สิปลูกรอบน้องเขานี่ล่ะ
โอ้ นี่ครับผักชะยาแม่ที่แม่ปลูกไว้นะครับเตรียม เป็นเห็ดเป็นอาหารหอยครับ
ที่เป็นอาหารของบักหอยค่ะนี่ ดีมาก เขาก็สิได้ ว่าต้องได้ไปหาหัวอาหารหาอย่างนี้คือมันกิน ผักบุ้งแล้วก็ต้นผักชะยา แล้วข้องนี่แม่ก็สิเอาปลาดุกหน้ามาลง
ปลูกหน้ามาลงบ่ครับ
จ้าครับปลานิ่น
เพาะเองบ่ครับแม่
ปลาดุกนี่ ปลานิ่นนี่แม่เพาะแล้วนี่เดี๋ยวสิสอนจากน้องน้องมีปลากล้วยนั่นมา เนี่ยนี่คือปรับสภาพน้ำให้มันเป็นสี เขียวมันมีขีดตะเลก่อน
ครับ อันนี้แพลงก์ตอนบ่ครับ
จ้าจังสีเอามาลง แม่ก็ใส่ฟางใส่ฝุ่นลงไปแล้วนะนี่ในของ ตรงนี้ก็คือเขาก็สิลงบักหอย
นี่ครับบอกไหมครับที่แม่แล้วอย่างเตรียมไว้ครับ
เพราะว่าการขาแยงนั่นยังเขาเดี๋ยวมาปลูกอีกนะ ทั้งบนนี่แม่ใส่หอย
ตัวนี้เป็นแบบหอยโข่งบ่ครับแม่ หอยโข่ง
บ่จ้ะมันมีหอยจูบ หอยจูบกับหอยเชอรี่
หอยจู กับหอยเชอรี่เนาะครับ
จ้า แม่ปล่อยนี่คือคู่นึง แล้วก็เพาะไข่มันอยู่เถียงหน้าเพาะไว้นะไข่มันน่ะ
ครับ
เพราะมันเป็นตัวหน่อยเขาก็จะเอามาลง พอให้มันกินปลาเป็นอาหารของตัวอื่นแล้ว ปลาหลอดแล้วแม่ก็ให้กินนี่แล้วผักชูรสหอบหนึงนี่ ในมือหนึง
หอมเรื่องในมือหนึงบ่ครับกับหอย
แมน บักหอยคู่หนึง
คู่หนึ่ง
บักหอยนี่คู่หนึง
อืม
เอาลงน่ะ
ครับ
ตามนี่ละแม่ก็ปลูกตะไคร่นี่ล่ะเป็นรักเนาะมันมีพันธุ์มันอยู่แล้วนะบ่ได้ซื้อเขาก็ขยายไป เพื่อให้พี่น้องมาเพราะเดี๋ยวเอาไปกินไก่ให้เขาจะได้เก็บกิน
ครับ
โน่น
นี่
โน่นทางนี้แม่ปลูกหยังครับโน่นโน่นทางนี้
อ๋อ ถ้านี่ก็มีหมักต้น ขนุนจ้า
อ๋อ
ขนุน นี่กับพัชยากล้วย
ครับ
ตะไคร้ลงไปรอบนี่ทั้งไตนี่กับกล้วยหอมใส่ข้องทั้งไต นี่ก็เจ้านี่
ไป ไปได้ฟังคุณ ขอขอบคุณคุณแม่สมหวังนะครับที่มาให้ สัมภาษณ์มื้อนี้ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ